I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
สวัสดีครับผม Keng Me Haa ครับ วันนี้จะพามาดูสวนนะครับ ตามเลยครับ โอ้วันนี้บรรยากาศฝนจะตกครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากโอ้โหนี่สวนข่าแล้วครับ ไอ้จะถ่ายไปทางที่รกสิ หลังจากเมื่อวานที่เรา ข้ามสะพานลอยมาและล่วงน้ำครับวันนี้เราขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ อ้อมมา ไกลพอสมควรครับ จากหน้าบ้านมาหลังบ้าน วันนี้จะพามาดูสวนข่านะครับ นี่นะครับทุกคน ทุกคนนะครับทุกคน ท่านผู้ชม ทุกคนท่านผู้ชม อันนี้คือสวนข่านะครับคนที่ไม่เคยเห็นก็จะมีทั้งเกษตรมีทั้งสนุกปนเปกันไปนะครับ ในเพจนี้ครับ จะพา เกือบพลาดอีกแล้วนะท่านผู้ชมเปียกอีกแล้วเนี่ยแต่งตัวหล่อมันเนี่ยเปียกอีกแล้วเนี่ยน้ำก็ดำมากเลย มันลึกจริงๆลื่นมาก นี่นะครับสวนข่าบ้านเราครับโอ้ท่านผู้ชมดูนะครับ หน่อแดงดีจังเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ข่าของเรานะครับที่เราปลูกทนุถนอมมานะครับท่านผู้ชม คนที่ยังไม่เคยเห็นดู นี่นะครับท่านผู้ชมโอ้โห ดูนะครับท่านผู้ชม เตียนเลื่อนเลยครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ หันมาทางนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้ เจ้า สวยงามมากเตียนเลื่อนเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปข้างบนนะครับมันมันลึกมันลึก น้ำมันลึกมากครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ทีนี้เราก็ขึ้นมาจากน้ำนะครับท่านผู้ชมโอ้ เจ้า เหมือนฝนจะตกเนี่ย ดูสิครับท่านผู้ชมเตียนนะครับเราจะ ตัดหญ้าตลอดเวลาแล้วครับ ข่านี้ก็คือแบบที่คุณเอาไปทำกินกันนะครับแต่นี่ปลูกเป็นสวนนะครับเป็นอาชีพครับ นี่ทั้งหมดเก้าเดือนแล้วครับเก้าเดือนแล้วเก้าเดือนกว่าแล้ว ก็เริ่มจะขุดได้ใกล้ขุดได้ครับ นี่สวนของเราเองครับ จะเตียนมากครับท่านผู้ชมเตียนมากเลย เห็นไหมครับท่านผู้ชมค่ะเราตัดหญ้าเตียนมากเลยครับนี่ครับ สวยงามพื้นที่เตียนเรียบมากเลยครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยอย่าหันไปทางนี้นะครับท่านผู้ชมทางนี้เตียนมากครับทางนี้รกไปหน่อยครับท่านผู้ชมได้ยินเสียงดนตรีด้วยครับ โอ้ตรงนี้เขามีอะไรกันแน่เลยวันนี้